ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวกับท่านผู้ชมทั้งหลาย และท่านผู้ชมก็ดูหัวเรื่อง ว่า จะดำรงชีวิตอย่างไรในวัยเกษียณ อาตมาให้ข้อคิดไว้8ประการคือมีอาชีพที่สองสำรองชีวิต แม้อาตมาเป็นพระเองก็มีอาชีพที่สอง ถ้าเขาไม่นิมนต์สวดมนต์ล่ะ จะอยู่ยังไงท่าน ถ้าเขาไม่นิมนต์เทศ จะอยู่ยังไงแล้วเทศกับสวดมนต์เนี่ยมันไม่ได้มีบ่อย เป็นพระคณาจารย์ได้ไหม แต่ถ้าเราเป็นพระคณาจารย์ แล้วเราเกิดเป็นประสบอุบัติเหตุเจาะคอกระดูกหัก วิชาที่เราใช้ไม่ขลังนะท่าน เป็นหมอดูได้ไหมเดี๋ยวนี้หมอดูมันเกลื่อนไปหมด ก็เตรียมอะไรไว้หลายๆอย่าง ที่จะสามารถดำรงชีวิตของตัวเองอยู่ได้ แม้แต่การอะไร ฝึกหัดปลูกต้นไม้รากไม้ ทำกับข้าวกับปลา หรืออะไรที่มันในความเป็นพระของเราเนี่ยจะทำได้ สิ่งอะไรที่เราทำไม่เป็นบอกไม่เป็นฉันไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเพราะไม่หัด ถ้าหัดโดยมีจุดเป้าหมายว่าเราจะต้องดำรงชีวิตนี้อยู่ได้ต้องหัด ถ้าเอามาพลาดกินจะทำไงท่าน จะช่วยตัวเองยังไง ใครก็คงทิ้งเราต้องเตรียมใจไว้ตรงนั้นด้วยนะท่านนะ เตรียมใจว่าถ้าเป็นอัมพาตเราจะใช้มือใช้เท้าอย่างไร ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะไปเรียกร้องจากใครล่ะท่าน เราก็ต้องฝึกหัดด้วยตัวของเราเอง ให้มันเคยชินเขียนหนังสือด้วยมือขวาอ้าว ลองเขียนด้วยมือซ้ายดูป่ะสิมันจะเขียนได้ไหมเนี่ย มันก็ต้องเขียนได้เพราะคนแขนด้วนขาด้วนเขายังทำอะไรที่ ด้วยมือไม่ได้ก็ด้วยเท้า สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็น ฉันแก่แล้วฟังท่านพูดก็พูดกับจริงแต่ฉันแก่แล้วแต่ฉันไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่ท่าน ทำมันไปเถอะ อะไรที่ เราเดินไม่ได้ไกลเนี่ยแล้วเราอยู่เฉยๆเนี่ยก็ทำมันไปสิ ไปซื้อมันมาทำแล้วเดี๋ยวนี้เขามีอะไรฮะมี ชุมชนผู้สูงอายุ สิ่งที่เราทำนั้นน่ะที่เราเป็น ท่านจะนึกว่ามันไม่มีมูลค่านะ มันมีมูลค่าถ้าเราใช้มันเป็น แต่สิ่งใดที่เราไม่ยอมหัดนะสิ คือที่เป็นก็ทิ้ง ทำไมทิ้งก็ทำไม่ได้ในวัยนั้นๆแต่สิ่งที่เราไม่หัด นั่นคือสิ่งที่จะสร้างความวิบัติ คือความทุกข์ให้กับชีวิตของเรา ดังนั้น การดำรงชีวิตด้วยการที่มีอาชีพที่สอง สำรองชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตอยู่